โอเคคุณครูแพนนะคะ โอเครับแซบครับ ผมได้ยินมาเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ผมสนใจและจะได้ตั้งหลัก การรีเซ็ตโลก และ ช้าหรือเร็วครับนั่นแน่ เป็นไปได้สูงลุงก็พยายามมองแล้วว่าเป็นไปได้สูงนะครับที่จะรีเซ็ตเพราะว่ามหาอำนาจเขา ประจันด้วยภาษาแล้วใช่ไหมประจันบานด้วยภาษาแล้ว นะภาษาเป็นของกลาง ที่ใช้สื่อความหมายเกิดความเข้าใจให้ตรงกันว่า yes หรือ no ถ้า yes ไปกัน no ก็ไม่ต้องคุยกันนะอย่างนี้เป็นต้นนะอันที่สองภาษาเป็นกำแพงกั้นเป็นอุปสรรค นะไม่ต้องมองหน้ากันอย่างเช่นภาษาเนี่ยเป็นอุปสรรคเลย เห็นไหมยิ่งไม่ต้องสื่อสารกัน และหรือ ภาษาก็เป็นต้นทางของการทะเลาะกันเห็นไหมเขาก็ภาษาโยงไปโยงมานี่แหละครับลุงก็จับทางได้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังผ่านคลิปใช่ไหมครับทางด้านคุณครูแพนก็เข้าใจเล็กน้อยผมบอกว่าถ้าหากว่ามันขึ้นมาตูมปุ๊บมันจะจบภายในไม่เกิน15วันเพราะมันเล่นอาวุธชั้นสูงเลยนิวเคลียร์เนี่ย มันมาทั้งอากาศมาทั้งแนวราบมาทั้งภาคพื้นน้ำนึกออกไหมครับ มันจะไปเหลืออะไรไหมเนี่ย มันจะที่ว่าใครแฮก ไฮเทคได้เร็วกว่ากัน ใครเร็วใครได้ สังเกตไหมครับว่า ประมาณสักเดือนกว่าๆมานี่นะมั้ง นะ Facebook ใช่ไหม เขาหยุดการปฏิบัติการไป7วันใช่ไหมน่ะนะ ผมก็คิดต่อไปว่าเฮ้ยเขาปรับเวอร์ชันหรือเปล่าวะ ไม่นานนัก ก็ปรับชื่อไงเห็นไหมเป็นชื่ออะไรต่อท้ายนั่น นะครับ ก็จะมีชื่อปรับใหม่ ผมก็บอกนั่นคือปรับเวอร์ชันของไฮเทคโนโลยีเขา เพื่อที่จะ ให้เป็นกอบเป็นกำ ของมหาอำนาจฝั่งตะวันตก นะครับ ตรงนี้แหละครับที่เขาจะร่วมมือกันเขาดึงเอาความสามารถแต่ละบุคคล มาปฏิบัติการทางด้านนี้ ผมเชื่อเป็นอย่างนั้นนะ โอเคไหมเพราะว่าเรื่องของไฮเทคเนี่ย เป็นเรื่องของความคิดความอ่านความจำจริงๆนะครับ ในการที่จะ เอาชนะเอาแพ้คือแฮกเกอร์ เหมือนกับ ยิงมาปุ๊บกันไว้ก่อนพอกันได้ปุ๊บสวนทันทีนะนี่แหละครับ ไอ้ตรงนี้แหละครับจะไม่เกิน15วันถ้ามันเกิดนะเพราะว่านิวเคลียร์มันจะลง นิวเคลียร์ถ้าลงแล้วบ้านเราไม่ต้องห่วงครับ สบายมาก นะเพราะฉะนั้นขอให้ใจเย็นเอาไว้บ้านเรามีของดีดูแลให้อยู่แล้วล่ะ นะครับในทางลึกๆนะครับคนไหนไม่รู้คือไม่รู้ อย่างลุงจะรู้กับสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นจงประกอบสมาชีพให้ได้ตามปกตินะครับคุณครูแพนโอเค thank you very much ที่ใช้บริการลุงและคณะทำงานนะครับจบข่าวครับ